ขึ้นอีกลำนะอันนี้ก็จะมองเห็นนะตัวนี้คือ SG907 Max เอ้ยไม่ใช่โอ้โทษทีตัวนี้คือ SG908 นะครับ908 Max นะครับ Max กับ Pro ต่างกันกับคุณต่างกันยังไงสังเกตนะสังเกต มันจะมีโลโก้ตรงนี้นะครับถ้าเป็นของ Max นะครับมันจะเขียนว่า SG907 Max นะครับมันก็จะมีตัวเขาเรียกว่า ชุดเซ็นเซอร์อยู่ตรงหัวให้นะครับสำหรับเจ้าตัว Max นะแล้วรีโมทนะครับรีโมทก็ใช้รีโมทของเจ้าตัว ที่เป็นแบตชาร์จนะครับสติ๊กเกอร์สีแดงเนาะตัวนี้นะครับ อยู่ข้างในเท่าที่ผมเคยแกะดูเนาะตัว SG907 Max นะครับโมดูลมันจะใหญ่กว่าตัวธรรมดานะครับโมดูลที่ส่งสัญญาณนะครับจะใหญ่กว่านะครับเป็นโมดูลที่ขยายบอร์ดนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าตัว โดรนสามารถบินได้ไกลขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับส่วน สัญญาณภาพนะครับที่หลายหลายท่านถามผมนะครับว่าเจ้าตัว Max กับเจ้าตัว Pro ตัวคุณมันต่างกันยังไงผมจะบอกว่าตัวผมเองผมแกะมาไม่รู้กี่นั่นละ บอร์ด Wi-Fi มันเป็นเบอร์เดียวกันนะมันไม่น่าจะส่งสัญญาณได้เกินกันเท่าไหร่พูดถึงสัญญาณภาพนะครับตัวนี้นะครับบอร์ดสัญญาณ มันคือเบอร์เดียวกันนะครับอันนี้คือช่างนะใช้คำว่าช่างนะผมแกะดูแล้วผมก็แกะเองนะพวกนี้นะ ส่วนตัวรีโมทยอมรับว่ามันส่งได้ไกลกว่าแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ารีโมทมันคนละไอ้นี่กันนะครับ ถ้าเป็นตัว Pro เนาะมันก็ใช้รีโมทรุ่นเก่าแบบไหนวะ อยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยว ค่อยว่ากันหลายๆท่านก็น่าจะเคยใช้มั้ง แต่ถ้าเป็นตัว Max นะครับข้างในโมดูลของเขานะครับของรีโมทก็จะเขาเรียกว่าโมดูลมันก็จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็เหมือนขยายโมดูลให้มันส่งสัญญาณได้ไกลขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับตัวรีโมทนะของ Max นะครับ Max กับ Pro ต่างกันยังไงมีหลายคนถามเนาะผมก็อันนี้เอามาตอบให้คร่าวๆนะครับให้คร่าวๆให้เข้าใจตรงกันนะครับว่า ต่างที่รีโมทนะครับแล้วก็การระยะการส่งสัญญาณนะครับก็จะไกลกว่านะครับส่วนสัญญาณภาพก็ ไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับไม่น่าจะแตกต่างกันเพราะบอร์ดที่ใช้ตรงนี้นะครับมันคือเบอร์เดียวกันเนาะ แล้วก็สีนะครับ สีจะมองเห็นว่าสีของเจ้าตัว Max กับเจ้าตัว Pro ธรรมดา รู้สึกว่าตัวนี้จะออกเงินเงินนิดนึงนะครับ สีนี่ลำเมื่อกี้ใส่กล่องไปแล้วด้วย นะ ก็จะแตกต่างที่สีนิดนึงนะครับ ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่น เหมือนกันนะครับ มอเตอร์แขน มันคือเบอร์เดียวกันนะครับ ไส้ในก็ อุปกรณ์ที่อยู่ในนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะมีตัวรีโมทที่ อัปเกรดหน่อยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้าตัว Max เนาะ SG90 908 Max นะครับ ที่หลายๆคนถามนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ราคาก็ดูเดือดเหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ก็ 3,400 เนาะ 7.6 โวลต์ 3,400 มิลลิแอมป์โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลื้อกัน ลำนี้ก็บินตกมา มีขาหลังหักนะครับ แล้วก็ ขาหน้าสกีหักนะครับ โอเคไล่ดูก่อนว่ามีอะไรตัวไหนบ้างครับ โอเคครับ สวัสดีครับ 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 ผมไล่ไปไล่มาผมน่าจะเจออีกหนึ่งตัวนะครับ ผมเห็น ตัวนี้ สาเหตุ ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ แต่เอาใช้คำว่าสาเหตุเนาะ เมื่อกี้ลอง ประกอบนะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนขาไปแล้วนะครับ เปลี่ยนขาไปแล้วนะครับ เปลี่ยนขาหลังซ้ายไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็คงจะเปลี่ยนขาสกีนะครับ สกีหน้าซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่คราวนี้จับไปจับมาก็ไปเจอโจทย์หนึ่งตัวนะครับ ที่เจอเนาะไม่แน่ใจว่า ตัวนี้มันหลุดก่อนหรือว่าหลุดหลัง อันนี้ผมให้เห็นเนาะให้เห็นคร่าวๆด้วยกัน ลักษณะหรือตำแหน่งของสายนะครับ มองเห็นนะ สายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้เราจะมองเห็นบอร์ดสีดำนะครับ บอร์ดสีดำนะครับ บอร์ดสีดำบอร์ดนี้ ตัวนี้เราเห็นลูกศรเห็นลูกศรไหมครับ ลูกศรจะต้องชี้ไปข้างหน้าเสมอนะครับ แล้วลายปริ้นจะต้องขึ้นมาลักษณะอย่างนี้เสมอนะครับ แล้วทำไมเขาถึงเอาตัว น็อตที่มันเป็นทองเหลืองทำไมไม่ใช้น็อตที่เป็นโลหะนะครับ ตัวนี้มันคือ เขาเพื่อป้องกันสนามแม่เหล็กนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้มันจะบอกทิศทางการบินของโดรนก็คือโดรนมันหันหน้าไปทางไหนนะเวลาเราบินในรีโมทเนาะมัน จะบอกว่า เห็นลูกศรสามเหลี่ยมนะครับในรีโมทหรือว่าในตัวจอมอนิเตอร์ของเราอ่ะมันจะบอกว่าโดรนนะกำลังหันหน้าไปทางไหนตัวนี้จะเป็นตัวบอกตำแหน่งทิศทางของโดรนนะครับ ว่าเขากำลังหันหน้าไปทางไหนนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ถ้าสายขาดแบบนี้นะครับ โดรนบินอยู่สักพักหนึ่งจะมีอาการว่า ควบคุมทิศทางการบินไม่ได้นะครับ ซ้ายก็ ไม่นิ่งขวาก็ไม่นิ่งเผลอๆไหลหรือเผลอๆบินอยู่ดีๆตีลังกานะครับหมายความว่าเครื่องจะตีลังกาอย่างเดียวนะครับอันนี้คือเข้าใจว่าสายเส้นนี้น่าจะหลุดก่อนตก เข้าใจนะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวต้องไปดูอีกที ว่าบินไปชนมาหรือว่ามันมีอาการก่อนที่จะตกนะครับเพราะรอยบัดกรีนะมันเหมือนกับบัดกรีไม่ติดเนาะจริงๆถ้ามันหลุดมันต้องหลุดออกหมดหรืออาจจะหลุดจะต้องหลุดแบบสายข้างมากกว่าไม่ได้จะหลุดสายกลางนี้นะครับเส้นนี้นะครับเส้นนี้นะโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมส่วนตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์กันชนนะ ตัวนี้จะไปสั่งกับบอร์ดอีกทีนึงนะครับนะโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขาสกีตอนแรกว่าจะเปลี่ยนให้พอดีมันมาครบนะมันแตกมันหักนะครับหักแค่ตรงนี้เฉยนะครับมันสามารถหยอดกาวได้เนาะก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ หยอดกาวแล้วก็เซตให้มันเข้าที่นะครับแล้วล็อกกาวไว้นะครับให้กับขาเดิมเขานะครับเพราะว่าขาข้างนี้ไม่ได้เสียนะครับ ก็มีแค่ขาสกีมันหักตรงนี้เฉยนะครับตอนนี้ก็หยอดกาวเนาะใช้กาวตาช้างนะครับแปะไว้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับจะได้ประหยัดไว้นะครับ ก็มีเปลี่ยนแค่ตัวขาหลังอย่างเดียวเนาะที่เปลี่ยนก็คือชุดนี้นะครับ ขาตรงนี้ที่ผมไม่อยากจะซ่อมหรือไม่อยากจะหยอดกาวให้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นมุมของเขาเรียกมุมโหลดพอดีนะมุมแบ่งน้ำหนักพอดีนะครับ พอเวลาเราหยอดกาวมีโอกาสที่จะหักได้นะยิ่งเวลาบินไม่เท่าไหร่ครับจังหวะที่เรางัดขางัดเข้างัดออกนะครับตรงนี้แหละครับ เพราะตรงนี้เป็นจุดหักมุมของพลาสติกนะจะมองเห็นว่ามันจะบางนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย ส่วนมากถ้าหักก็จะหักอยู่จุดนี้นะครับก็จะหักอยู่จุดนี้ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมนะตัวไหนมีอะไรก็เปลี่ยนให้นะครับตัวไหนไม่มีก็อาจจะซ่อมไปนะครับจบแล้วลำนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบบินครับผมโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะ ไม่ ผมเห็นใบมันแตกเนาะเดี๋ยวผมจะเอาใบที่อยู่ในกล่องนะครับใบสำรองที่อยู่ในกล่องเปลี่ยนให้นะครับใบมันเป็นแบบนี้นะใบแตกอย่างนี้นะครับก็ เวลาบินเสียงมันจะกระพือนะครับก็ไหนๆก็มาแล้วก็เปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะครับผมว่าใบสำรองที่อยู่ในกล่องเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้เนาะ จะได้เข้าใจตรงกันว่าใบสำรองแกะมาใช้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวโดรนลำนี้ครับผม SG908 Max นะครับโอเคครับสวัสดีครับ908 Max นะครับบรรยากาศเช้าๆก็ถือว่าสุดยอดนะ สุดยอดเลยนะครับ จะมองเห็นว่าบรรยากาศใช้ได้ครับบรรยากาศดีมากครับดีมากเยี่ยมนะครับมุมเดิมนะครับจุดที่เราเคยมาเทสนะครับบ่อยๆนะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองทดสอบดูลำนี้นะครับบิน ตกมานะครับแล้วก็ทำให้ขาหักนะสองข้างนะครับอันนี้ก็เคลียร์แล้วจบแล้ว เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเนาะ ลำนี้เป็นของคุณธนกรนะครับ จาก8ริ้วนะครับมาจาก8ริ้วเนาะ ลำนี้ส่งมาจาก8ริ้วนะครับส่งมาซ่อม ตอนนี้คือ แบตรีโมทมีอยู่2เม็ดนะครับส่วน โดรนรอ connect ก่อนนะครับจะเห็นไฟที่ขามันกระพริบอยู่ติดแล้วตอนนี้มาแล้วนะครับ GPS ขึ้น12ดวง12ดวงนะครับเดี๋ยวผม calibrate ก่อน ตอนนี้จบละเดี๋ยวผมเข้าไปดูในแอปให้นะครับแป๊บนึง แป๊บ โอเค Wi-Fi รู้สึกว่าต่อ Wi-Fi ไว้แล้วนะครับ เพราะว่า เมื่อวานลองไปแล้วแหละเมื่อวานลองเอาไปเทสพร้อมกันกับเจ้าตัว SG908 คุณนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือ โทรศัพท์มือถือผม ข้อมูลมันเต็มมันไม่ยอมบันทึก วิดีโอให้นะครับก็เลยชวด ก็เลยต้องมาลองบินใหม่นะครับแต่เมื่อวานก็ ช่วงเย็นเนาะนะจะมองเห็นนะมองเห็น นะก็จะประมาณนี้นะ เห็นกัน ประมาณนี้ครับผม กล้องก้มเงย ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ปกติครับ มองเห็นเนาะ ตัวนี้เป็น SG908 Max เอ้ย908 Max ถูกต้อง908 Max นะครับ ของเขานะครับ แรงครับแรงมาก อยู่ข้างบนจะเห็นว่าสู้ลมค่อนข้างลำบากนิดนึง ให้ดูยอดไม้นะครับ ยอดไม้ ยอดไม้วิววิว ดูลมครับลมกับยอดไม้ดูต้นไม้มันโยกนะ เห็นต้นไม้เนาะ ต้นไม้โยกเลยนะ ขึ้นนิดนึง เดินหน้าหน่อยนึงเดินหน้าหน่อย ขึ้นนิดนึง โอเค อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ผมจะค่อยๆหมุน เอากล้องลงนิดนึง ค่อยๆหมุนให้ ก็จะเห็นนะครับ ประมาณนี้ครับผมได้แล้ว นกด้วยแต่ฟ้าสวยมากครับสวยมาก เอาแบบ มุมไกลแล้วกันนะค่อยๆหมุนให้นะ หมุน เอาหมุนกลับทางมั้ง อีแซวไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นอีกากระเหยี่ยวนี่ต้องเอาลงเลย ใช้ได้แล้วนะครับของคุณธนากรนะครับจบแล้ว อ้าวไปใส่มาครับ โหพออยู่ล่างลมมันแรงครับแรงเลยล่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราดูตัว โดรนครับ ปึ๊บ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  จบแล้วกลับบ้านได้ครับผม สวัสดีครับ เสร็จแล้วนะครับของคุณธนกรครับ เสร็จแล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ